จุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ เรามาถึงนะคะแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเองค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ เรามาถึงในข้อที่สามค่ะ แผ่นกระเบื้องปูพื้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ กว้างหนึ่ง กว้าง กว้าง สิบหก เซนติเมตรค่ะ ขออภัยนะ <laughs> กว้าง สิบหก เซนติเมตร ยาว สิบหก เซนติเมตร และก็หนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ วางซ้อนกัน หก แผ่น มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทวนกันนิดนึงนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้น สูตรหาได้จากกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองค่ะ วิธีทำ เขียนวิธีทำพร้อมกันนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ปริมาตรของทรงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ สูตรคือ กว้างคูณยาวคูณสูงถูกไหม เราไปกันต่อค่ะ เขาบอกว่าแผ่นกระเบื้องหนึ่งแผ่นนั้น มีปริมาตรเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะ นะคะ แผ่นกระเบื้อง หนึ่งแผ่นนะคะ มีปริมาตร เท่ากับนะคะ ก็กว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ เป็น สิบหก คูณ สิบหก คูณ ศูนย์จุดห้า แบบนี้ค่ะ ก็ให้น้องๆนะคะ เอา สิบหก คูณ สิบหก ก่อนนะ สิบหก คูณ สิบหก ก่อนค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย หก หก สาม หก นะคะ ใส่ หก ทด สาม นะคะ หก หนึ่ง หก บวกอีก สาม เป็น เก้า ใส่ ศูนย์ ก่อนนะ หนึ่ง คูณ หก ได้ หก ค่ะ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้นะ หนึ่ง นะคะ บวกกันค่ะ ได้ หก เก้า บวก ห้า เป็น สิบห้า ทด หนึ่ง ค่ะ เป็น สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองค่ะ แต่เรายังทำไมเอ่ย ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องไปคูณกับอะไรเอ่ย ศูนย์จุดห้า นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น สองห้าหก นะคะ คูณ ห้า ละกัน เดี๋ยวค่อยใส่ทศนิยมนะ ห้า หก สามสิบ ค่ะ ใส่ ศูนย์ ทด สาม ห้า ห้า ยี่สิบห้า บวก สาม ยี่สิบแปด นะคะ ห้า สอง สิบ ค่ะ แล้วก็ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ถูกไหม อ่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า บวกอีก สาม ยี่สิบแปด นะคะ ใส่ แปด ทด สอง ห้า สอง สิบ บวกอีก สอง เป็น สิบสอง นั่นเองค่ะ และแล้วน้องๆดูนะคะ มันทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหม น้องๆก็หนึ่งตำแหน่งเติมจุดแบบนี้นะจ๊ะ ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ อันนี้มันคือปริมาตรกระเบื้องหนึ่งแผ่นเนาะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อนะ วางนะคะ วางแผ่นกระเบื้อง วางแผ่นกระเบื้องนะคะ ปูพื้น ซ้อนกันกี่แผ่นคะ หกแผ่น ก็มีปริมาตร ดังนั้น มีปริมาตรทั้งหมด ดังนั้นมีปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่คะ ก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนาะ ไปคูณกับอะไรคะ คูณกับหกนะ เท่ากับ เท่ากับนะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณหกนะคะ หก แปด สี่สิบแปด ใส่แปดทดสี่นะจ๊ะ หก หก สอง สิบสอง บวกอีกสี่ เป็น สิบหก นะคะ ทดหนึ่งนะ หก หนึ่ง หก เป็นเจ็ดค่ะ ได้ เจ็ดร้อยหกสิบแปด เท่าครูไหม ได้เป็น เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ อืม ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ตอบเลยนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สี่กันจ้ะ โจทย์ถามว่ากล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบหนึ่ง มีความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ บรรจุกระดาษถ่ายเอกสารเป็นห่อไว้เต็มกล่องพอดีเลย แต่ละกล่องมีขนาดกว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตรจ้ะ หนา หก เซนติเมตร กล่องใบนี้บรรจุกระดาษกี่ห่อนั่นเองค่ะ ก็คือต้องหาปริมาตรเช่นเดิมค่ะ ปริมาตรของทรงกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะ อ่ะ เราค่อยๆทำทำแล้วสเต็ปนะ อีกรอบนะ เราต้อง เราต้องดูว่า เฮ้ย เนี่ย นะ ไอ้เจ้ากล่องตรงเนี้ยนะคะ มีความจุเท่านี้ใช่ไหม แต่กระดาษห่อหนึ่งของเรานะ มันมีปริมาตรเท่าไหร่อ่ะ เราต้องหา อ่า กระดาษของเราอะ รีมหนึ่งก่อน หรือห่อหนึ่งก่อน ถูกไหม มีเท่าไหร่ แล้วอยากรู้ว่าใส่ในกล่องใบใหญ่เนี่ย ได้กี่ห่อ นั่นเองค่ะ แล้วก็เอาหาก่อนหนึ่งห่อได้เท่าไหร่นะคะ เราไปหาจำนวนปริมาตรของกล่อง เราก็จะรู้ว่าเราใส่ได้ไปทั้งหมดกี่ห่อนั่นเองค่ะ ป่าวิธีทำนะ วิธีทำปริมาตรนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะ ต่อไปค่ะ กระดาษแต่ละรีมมีปริมาตร อ่า จะใช้คำว่าห่อก็ได้นะคะ อ่า นะ เอาเป็นว่ากระดาษแต่ละห่อแล้วกันนะ มีปริมาตร กระดาษแต่ละห่อมีปริมาตรก็เท่ากับเอายี่สิบสองคูณสามสิบคูณหกนะคะ ก็จะเป็น อืม อันนี้นะ ยี่สิบสองคูณสามเป็นหกสิบหกละกันค่ะ แล้วก็ใส่ศูนย์หนึ่งตัวเป็นหกร้อยหกสิบใช่ไหมจ๊ะ อ่ะ ค่อยๆอ่าน ค่อยๆละกันค่ะ แบบนี้นะ งั้นครูก็จะใส่ศูนย์ก่อนละกันค่ะ ใส่ศูนย์ก่อนนะ ก็จะเหลือหกสิบหกคูณหกนะ หกหกสามหกใส่หก หกหกสามหกใส่หกทดสามหก หกสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามเก้าหก อันนี้คือกระดาษหนึ่งห่อมีปริมาตรอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ หน่วยเป็นลูกบาศก์ อ่า เซนติเมตรนะ แต่กล่องนี้มีความจุเท่าไหร่ กล่องที่เราจะไว้ใส่กระดาษแต่ละห่อห่อห่อเนี่ย เรามีกล่องใหญ่อะเนาะ นะ กล่องมีความจุ อ่ะ กล่องมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อจากกล่องใบนี้นะ บรรจุกระดาษได้กี่ห่อ กล่องใบนี้บรรจุกระดาษได้ แล้วน้องก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เนี่ยนะ หารด้วย สามพันเก้าร้อยหกสิบ แบบนี้ ก็ตั้งหารนะคะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์ หารด้วย สามเก้าหกศูนย์ แบบนี้นะคะ ตัดตัด อืม สังเกตว่า สามร้อยเก้าสิบหก คูณอะไรลงท้ายด้วยศูนย์ ครูจะสังเกตว่า หก คูณอะไรลงท้ายด้วยศูนย์นะ หกห้า นะ เอา สามเก้าหก คูณห้า เอาเนี่ยคูณห้า ห้าหกสามสิบ ทดสามมาเก้าห้าสี่สิบห้า สี่หกสิบเจ็ดสิบแปด สามสิบห้า สิบเก้า นี่ไง ได้ทั้งหมด ห้าห่อพอดีเลย ถูกไหม ลงตัว ดังนั้นกล่องใบนี้กระจุกระดาษ อ่ะ บรรจุกระดาษได้ทั้งหมด ห้า ห่อ ใส่ได้พอดีเลย นะคะ ตอบเลยนะ ตอบค่ะ ห้าห่อค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะจ๊ะ ในแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ ในการหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม น้องๆต้องทราบสูตรนะคะว่าสูตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากสูตรว่ากว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ